กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในช่วงข้อสอบฮาฮา อืมไม่ได้ทำนานมากนี่ครับ ครั้งล่าสุดนี่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนไหน โอเค แต่นี่เป็นโพสต์ที่ผมโพสต์เอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว หรือสองปีที่แล้ววะ ไม่รู้รู้แต่นานมากนะครับ ไม่ได้หยิบมาทำสักที โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเก็บตกกัน ปะ ถ้านักเรียนพบคู่รักหนุ่มสาวกำลังยืนปะทะคารมทะเลาะกันอย่างรุนแรง นักเรียนควรทำอย่างไร หนึ่ง สาดน้ำใส่ ไม่ใช่หมากัดกัน <laughs> ขอไข่อ่าตะกี้กอไก่ขอไข่ส่งฮอนคูไป เอ่อ อันนั้นโฆษณานะ
ส่งฮอนคูไป
คอควายโทรเรียกมูลนิธิร่วมกตัญญู เขาไม่ได้ฆ่ากันนะ เขาทะเลาะกันเฉยๆงองูถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ผมเป็นยูทูบเบอร์ผมจะทำยังไง ผมจะถ่ายคลิปลง YouTube ได้ไหมเนี่ย เออ มัน มัน มันล่วงละเมิดเขาหรือเปล่าวะ ถ้านักเรียนมักโดนเพื่อนที่โรงเรียนไถน้ำดื่ม เอ่อ น้ำดื่มเฉยๆเขาเขาเขาไถเงินไม่ใช่เหรอ นักเรียนควรทำยังไง ก็แอบเอาเยี่ยวใส่ลงไปในน้ำให้เพื่อนกิน <laughs> เออผมเพิ่งทำคลิปฝรั่งไปนะครับ ฝรั่งเอาพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกใส่ อืม อันนี้เอาเยี่ยวเลยเหรอ ขอไข่เลิกซื้อน้ำกิน ยอมอดน้ำ ไม่ดีต่อร่างกายมั้ง คอควายดื่มเยี่ยวแทนน้ำ <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่โจโจ้ไหม งองูจะตั้งกองทุนเพื่อหาเงินมาช่วยซื้อน้ำดื่มให้เพื่อนคนนั้น เนี่ย ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เอ่อ แต่ก็มีเหตุมีผลนะครับ เพราะว่า ทำไมมันมาไถน้ำดื่มอ่ะ ขาดแคลน เพราะนั้น จัดกองทุน ไป หากนักเรียนกลับมาถึงที่บ้าน และพบว่าที่บ้านของนักเรียนกำลังไฟไหม้ นักเรียนควรทำอย่างไร อืม กอไก่ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง นี้ตำรวจหรือเปล่าวะ อ่า ขอไข่นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วถ่ายรูปโพสต์ลง Facebook ไม่ ทุก ทุกวันนี้เป็น TikTok แล้ว ถ่ายลง TikTok คอควาย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วเช็คอิน ดูให้แน่ใจว่าที่นี่คือบ้านของเรา นี่ ลืมบ้านตัวเองอะ หรือยังไง งองูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโทรตามเพื่อน มาล้อมวงกินหมูย่างเกาหลี เอาไฟที่ไหม้บ้านตัวเอง มาปิ้งหมูเกาหลีเหรอ เออโอเคนะครับก็อ่า อ่าบอกไปก่อนมันอาจจะไม่ใช่ข้อสอบจริงๆนะครับอาจจะเป็นโอเน็ตหนึ่งร้อยหรือห้าร้อยปีแล้วผมจำไม่ได้ ข้อสอบเอาฮาข้อสอบเอาฮาโอเคตามชื่อคลิปตามชื่อคลิป หากนักเรียนกำลังทำอาหารโดยเปิดวิทยุฟังเพลงไปด้วยจู่ๆเพื่อนของนักเรียนก็โทรมานักเรียนจะ เออ ก็รับสายไง เดี๋ยวมาดูมีในช้อยส์หรือเปล่านะครับกอไก่เปิดวิทยุไว้และปรุงอาหารต่อโดยไม่สนใจโทรศัพท์อืม ถ้าเป็นอาหารที่แบบว่าต้องใส่ใจเรื่องเวลาหรือว่าเรื่องอุณหภูมินะครับเราจะละเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่สนใจโทรศัพท์ขอไข่ปิดวิทยุแล้วคุยโทรศัพท์พร้อมกับปรุงอาหารไปด้วย อันนี้ก็ได้นะ เออขอไข่ขอไข่ก็ได้นะ ข้อควายคุยโทรศัพท์พร้อมกับเดินไปเปิดโทรทัศน์และเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ <laughs> เพื่อมึงเปิดวิทยุอยู่แล้วไปเปิดโทรทัศน์อีกเปิดตู้เย็นอีกงองูดูว่าใครโทรมาจากนั้น ไตร่ตรองถึงจุดประสงค์ของการที่เพื่อนโทรมาหากไม่มั่นใจ ว่า ก็ให้คำปรึกษากับผู้ปกครอง ให้ปรึกษากับผู้ปก เป็นเรื่องใหญ่แล้วเพราะเพื่อนเพื่อนคนนั้นอาจจะประสงค์ร้ายกับเราเราอาจจะอะ กับเราอาจจะโทรมายืมเงินโทรมาหลอกโทรมาขายตรงโทรมาดอทดอทดอทอย่ารับสายมันเลย เพื่อนเฮ้ยไม่ใช่คอเซ็นเตอร์ หากคุณแม่ของนักเรียนป่วยหนักอย่างไม่ทราบสาเหตุนักเรียนควรทำอย่างไรกอไก่เช็ดตัวคุณแม่ขอไข่นำยาพาราให้แม่ทาน เอออันนี้ก็เป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับคอควายโทรเรียกรถโรงพยาบาลอืม อืมน่าจะคอควายงองูออกเดินทางไปอียิปต์เพื่อไปโค่นดีโอ <laughs> อันนี้ไม่ใช่โอเน็ต ร้อยปีห้าร้อยปีนี่ครับ อันนี้น่าจะของจริงนะ ดูดูโจโจ้เยอะไปอ่ะ ใช่คนคนออกข้อสอบดูโจโจ้เยอะอ่ะ
てめえのつけば金では払えねえぜ。
หากพบว่ามีงูเข้ามาในบ้านสิ่งแรกที่นักเรียนควรทำคืออะไรกอไก่โทรเรียกหนึ่งหนึ่งเก้าให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูอ่ะโอเคกอไก่ถูกแล้ว ขอไข่เอางูมารัดตัวเพื่อจะมีคู่ เรื่องจริงไม่ใช่ความฝัน คอควายไปหาซื้อนกอินทรีเอามากินงู เออจับเองมาปิ้งมาทำลาบเองน่าจะเร็วกว่านะครับงองูให้งูกัดแล้วก็ตัดหัวไปตรวจว่างูมีพิษหรือเปล่า เออดูจากเส้นปากข้างล่างนี่ครับ อันเนี้ยไอไอโอเน็ตร้อยปี ห้าร้อยปีแน่นอนอันนี้ไม่ใช่ของจริงเอาฮา สื่อสารมวลชน การติดตามข่าวสารนักข่าวบู <laughs> เดี๋ยว อันที่สามคืออะไรมะเนี่ย ผมจะไม่ search อืมอืมอืมผมเชื่อว่าหลายคนรู้อะ เมืองหลวงของไต้หวันชื่อว่า อ่าฮะกอไก่โตเกียวปักกิ่งโซลงองูไทเป เฉลยว่าโซ โซมันเกาหลี นายเก่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร เดี๋ยว เดี๋ยวไททันมหึมาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรเหรอ ใช่ไหมเดี๋ยว อ่ะอ่ะทีอย่างเงี้ย search ไททันสูงห้าสิบเมตร อืม นายเก่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรมันสูงกว่าไททันคือมาอีก อ่าอันนี้น่าจะเคยลงไปแล้วนะครับถ้านักเรียนทราบว่าเพื่อนขายบริการนักเรียนควรทำอย่างไร แต่กว้างนะกว้างเรามาวิเคราะห์กันอีกรอบนะครับกว้าง ขายบริการขายบริการอะไรล่ะ นวดนวดแผนไทย คิดในแง่ดีนะครับก็ไก่ทดลองใช้บริการขอไข่อุดหนุนกิจการ มันต่างกันตรงไหนวะข้อควายตักเตือนแนะนำงองูขอ <laughs> ขอส่วนลด ท่านผู้ชมจะจะตอบข้อไหนนะครับ อุดหนุนไหม หรือว่าทดลองเอ๊ะเฮ้ยทดลองไม่เสียตังค์นี่วะทดลองทดลอง หากเพื่อนของนักเรียนเสพยาไอซ์นักเรียนจะเตือนเพื่อนว่า กอไก่เสพไม่แบ่งระวังไม่มีเพื่อนคบนะ อะไรของมึงเนี่ย ขอไข่เสพของเจ๊จูไม่ดีหรอกลองของเฮียใช้ดูสิ คุณภาพดีกว่า แต่ละอัน อย่าเสพยาไอซ์เลยยาบ้ามันกว่าเยอะ งองูเฮ้ยยาไอซ์เขาไม่ได้เสพอย่างนั้น ตอบข้อไหนก็ผิด หากมีเพศตรงข้ามมองหน้านักเรียนนักเรียนควรคิดว่ากอไก่เขาตาถึงขอไข่เขาตาต่ำคอควายเขาชอบเรางองูมองหาพ่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าผมเฉลยแป๊บอ่านเฉลยแป๊บ มันมันตอบงองู เยี่ยม เด็ดผัก เด็กเล็กเม่น ถ้าหมอนข้างผมเข้าใจนะอันนี้ผ้า มูลนิธิที่ช่วยเหลือคนยากไร้ผู้ขาดแคลนและสนับสนุนความเท่าเทียมของมนุษยชนคือมูลนิธิใดกอไก่ มูลนิธิวิจัยอาหาร เอ่อโทริโก หรือไงขอไข่มูลนิธิเอเชียยุโรป อันนี้น่าจะเป็นสถานทูตมากกว่านะครับ ข้อควายมูลนิธิโลกสีเขียว ไปปลูกต้นไม้กับ mrbeast เถอะ งองูมูลนิธิสปีดวาก่อนนะ ผมว่า มาจากไปอียิปต์โคตรดีโออ่ะอาจารย์คนเดียวกันน่ะเออน่าใช่ นี่อาจารย์ อาจารย์มี stand อย่างนั้นหรือ อาจารย์มองเห็นงั้นหรือ อาจารย์อาจารย์น่าจะบ้าบ้าโจโจ้มากนะครับ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้า ไป สวัสดีครับเย้